ถูกหวย สิบเอ็ด ล้าน
ตัวเหรียญไอ้ไข่ค่ะ ปีสองห้าหกสาม
ก็จำหน่ายก็ประมาณวันสองวันหมดเลย แต่รุ่นนี้มันหมดตั้งแต่วันสองวันแรกเลย
มีล่าสุดเลยเมื่อเช้าที่มาแก้บนครับก็นั่นก็คือพี่เลิกลักครับเป็นพุทธคุณของไอ้ไข่สมหวังเลยจริงๆครับ
กุมารไข่หรือไอ้ไข่ ถึงแม้จะมีตำนานที่มาที่หลากหลาย แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ ไอ้ไข่เป็นวิญญาณเด็กวัดศักดิ์สิทธิ์ที่คอยรักษาวัดและสมบัติวัด มีจิตแรงกล้าในการช่วยเหลือผู้ที่ศรัทธา ไอ้ไข่สมหวังจึงเป็นหนึ่งในเครื่องรางสายโชคลาภที่มาแรงในยุคนี้ ผู้บูชาหลายรายถูกรางวัลแบบไม่มีลางบอกเหตุ แค่ฝันเห็นหน้าไอ้ไข่ ขอด้วยใจใส่ศรัทธา จะสมหวังดังชื่อวัด
จัดสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ผู้จัดสร้างคือทางวัดตอนศาลามหาเทพด้านหน้าเนี่ยสำเร็จให้ญาติโยมมาสักการะบูชากัน ก็เป็นเทวานุสติให้ญาติโยมได้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
ปลุกเสกโดยพระอาจารย์จากจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยแล้วก็ในวัดสมหวังวนารามของเราด้วยครับ
ตัวเหรียญไอ้ไข่ค่ะ ปีสองห้าหกสามวันพระเวลาไหว้น้ำแดงหรือว่าแขวนมาลัยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าเอองวดนี้ขอสักสองสามตัวนะ ก็จะมีได้มาค่ะ ได้มาบ้างมาเข้าฝันบ้าง
ผมครับล่าสุดเลยตอนนี้ผมได้ติดมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับก็ติดในสาขาสัตวศาสตร์ครับผมขอช่วงนั้นว่าขอให้ติดสาธารณสุขเชียงใหม่ครับก็ติดจริงๆแล้วก็ตอนนั้นครับกำลังขับรถไปที่อำเภอหาดใหญ่ครับว่าขอให้ติดราชภัฏสงขลาก็ติดจริงๆครับนะครับเป็นพุทธคุณของไอ้ไข่สมหวังเลยจริงๆครับ
พิมพ์แบบนี้ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ไม่เยอะครับก็จำหน่ายก็ประมาณวันสองวันหมดเลย แต่รุ่นนี้มันหมดตั้งแต่วันสองวันแรกเลย ก็เคยบูชาไปก็เคยขอโชคลาภตลอดแล้วแหละถ้ามากจะน้อยก็คือได้ไง
ก็ล่าสุดก็ที่ได้ไป ถูกหวย สิบเอ็ด ล้าน แต่ก่อนก่อนหน้าเขาคนเดิมนั่นแหละ ถูกมาหลายระลอกพร้อมๆกัน ก็มาจุดธูปขอพรมาสักการะบูชามาถวายไอ้ไข่ตัวใหญ่ เพราะวัดสมหวังเพิ่งเป็นที่รู้จัก แล้วเขาก็เป็นคนแรกๆที่ถวายไก่ตัวใหญ่
ไอ้ไข่ครับชอบคนที่ถือสัจจะวาจาครับแล้วก็ถือความจริงความจริงใจนะครับคือถ้าบนอะไรแล้วครับควรจะมาแก้แล้วก็ควรจะทำตามสัจจะวาจาที่พูดไว้ครับมีล่าสุดเลยเมื่อเช้าที่มาแก้บนครับนั่นก็คือพี่เลิกลักครับ
การสร้างวัตถุมงคลนั้น ทางวัดได้จัดสร้างเหรียญล็อกเก็ตรูปเคารพไอ้ไข่ โดยการทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญดวงจิตตามแบบฉบับของสายใต้ ซึ่งวัตถุมงคลที่ทางวัดสร้างได้รับการปลุกเสกอย่างเข้มขลัง
ไอ้ไข่วัดสมหวังจะเป็นมวลสารจากวัดสมหวังก็คือเป็นอธิธาตุของหลวงปู่อ้วนครับ เจ้าอาวาสองค์แรกส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็น ทองเหลือง แล้วก็หล่อหลอมรวมกัน
เรื่องเหรียญไอ้ไข่นะครับก็สร้างพร้อมกันกับการปลุกเสกนะครับไอ้ไข่วัดสมหวังแล้วก็ไม่ใช่มีแค่เหรียญอย่างเดียวครับมียันด้วยครับพุทธาภิเษกพร้อมกับองค์ใหญ่ครับแล้วก็มีการสวดในอุโบสถด้วยมาครับ
วัตถุประสงค์ในการสร้างก็เพื่อที่จะให้ญาติโยมเนี่ยมาร่วมสร้างบุญกับวัดสมหวัง มาร่วมต่อยอดศาสนวัตถุศาสนธรรม ศาสนบุคคล และศาสนสถาน ซึ่งสี่สอที่เราครองทำเอาไว้คือวัดสมหวังครับ